22นะ ส่วนใหญ่ก็จะบอกเรื่องความโกรธผูกโกรธเนี่ยเป็นเหตุให้ตกนรก นะ ตนี เอาพระไตรปิฎกเล่มที่18นะมาตุคามสังยุต ว่าด้วยมาตุคามโดยเฉพาะเลยนะพุทธเจ้าให้ตรงนี้ ก็พูดถึงเรื่องให้ตกนรกก่อนมักโกรธมักผูกโกรธ นอกจากไม่มีศรัทธาไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะและมักโกรธและมีปัญญาทราม นะ ลิษยา มักตนี นะ ประพฤตินอกใจสามี นะ ทุศีล ฟังน้อยสุตะน้อยอ่ะ เธอฟังมากๆนะเธอจะไม่ไปต้องตกนรกนะต้องฟังมากๆสุตะมาก นี่มาพูดไม่ได้พูดเองนะ290เล่ม18นะข้อ290หน้า319มาตุคามผู้มีการฟังน้อย นะ เนี่ยเกียจค้าน นี่ข้อต่อไปเลย นะ แล้วก็สติหลงลืม คิดจะทำอะไรแล้วก็ เดี๋ยวก็เปลี่ยนใจหลงลืม เนี่ยเปลี่ยนให้ตกนรก มาตุคามผู้ประกอบด้วยเวรห้า นะ คือมีศีลผิดศีลห้านั่นแหละ อนุตถามห้าประการหลังตายแล้วจะเกิดในอบายทุคติบัตินรก ก็คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จ เสพของมึนเมาคือสุรา เข้าใจคำว่าสุรานะ สุราเนี่ยมันติดอย่างหยาบ ติดอย่างแน่น เมรยะก็อย่าง ปานกลาง นะ มัชชะนี่ก็อย่างตัวน้อยๆอ่ะสุราเมรยะมัชชะ นะอันเป็นเหตุแห่งความประมาท เนี่ย แล้วก็บอกว่า มาตุคามโทตีประกอบองค์ห้า ย่อมไม่น่าพอใจสำหรับบุรุษ ฟังไว้สำหรับสาวๆเนาะ ถ้ามีห้าข้อเนี่ย บุรุษ จะไม่ค่อยพอใจ หนึ่ง ข้อแรกคงตอบได้ ไม่สวยรูปไม่สวย ผู้หญิงเกิดมา ขี้เหร่ก็เป็นคนมักโกรธนั่นแหละ ถ้าเธอรูปไม่สวยเธอเป็นคน ไม่มักโกรธถ้ายิ้มแย้มแจ่มใสเขาก็คุยด้วย งั้นผู้หญิงขี้เหร่มีสามีไม่ได้หรอก นะ ทำไม บางคนนะผู้ชายหล่อหล่อแต่มีเมียขี้เหร่ เพราะเมียเขาดีไง เขาพูดจาไพเราะเขาไม่โจกโกหัก นะเธอดูคู่แต่ละคู่แล้วกัน แต่ไม่มีได้อะ มีบุญมาก อิสระ เดี๋ยวนี้พูดก็พูดเถอะ เธอมีสามีเนี่ย สามี ไอ้ดีก็ส่วนที่ดีไปส่วนใหญ่แล้วก็ เมียต้องคอย support ทำงานเหมือนกันแหละ แต่ผัวจะดึงเงินเดือนเมียไปใช้ นะ ไม่มีโภคทรัพย์อันนี้ก็แน่นอน ผู้หญิงรวย ไอ้ผู้ชายก็ตอม ไม่มีศีลเนี่ยโอ้โหไม่ได้เรื่อง นะเดี๋ยวเที่ยวกลางคืนกินเหล้าสูบบุหรี่โอ้ เกียจค้าน นะ ห้าให้บุตรกับเขาไม่ได้ มาตุคามประกอบด้วยองค์ห้านี้ย่อมไม่น่าพอใจอย่างยิ่งสำหรับบุรุษ มาตุคามประกอบด้วยองค์ห้าย่อมเป็นที่น่าพอใจคือรูปสวยมีโภคทรัพย์มีศีลขยันไม่เกียจค้าน ให้บุตรแก่เขาได้ คือขยันในรวมทั้งทำกับข้าวด้วยนะ แม่บ้านแม่เรือนมันต้องทำกับข้าวให้ผัวกินนะ แล้วต้องอร่อยด้วยนะ ทำไมอร่อยเดี๋ยวมันบอกมมด ย่อมาจากอะไร หามาไม่อะไร ไม่สระแอดอเด็ก แล้วก็ตามด้วยอะไรกอไก่ อ่ะทีนี้บุรุษที่ไม่น่าพอใจและน่าพอใจของมาตุคามบ้าง รูปไม่หล่อ ผู้หญิงก็ชอบผู้ชายรูปหล่อเหมือนกันล่ะ ไม่มีโภคทรัพย์ คนยากจนก็ไม่เอา ไม่มีศีลก็ไม่เอาเกียจค้านเหมือนกัน ให้บุตรกับเธอไม่ได้ ตรงกันข้ามเหมือนกัน ถ้ารูปหล่อมีโภคทรัพย์มีศีลขยันไม่เกียจค้านให้บุตรแก่เธอได้ เขาก็เอาแต่ผู้หญิงบางคนเนี่ย เห็นเพลงเขาร้องใช่ไหม เพลงเขาบอกว่าเธอเป็นใครไม่สำคัญ เธอจะไม่มีที่อยู่ไหมอะฉันรักเธอก็แล้วกัน ไอ้เพลงนี่ส่วนใหญ่เนี่ยเพลงลูกกรุงนี่นะไม่รู้นะอาตมา ฟังเพลงลูกกรุงไอ้เพลง มันชอบเพลงลูกกรุง พูดตรงๆแล้วมาเป็นนักร้องมานะลองแชะลองอันดับหนึ่งนะ สมัยก่อนนั้นร้องเอื้อสุนทรสนานนะพรพรหมยังจำได้เลย ข้อ282หน้า314ความทุกข์ส่วนตัวของมาตุคาม เพื่อนทั้งหลายความทุกข์ของมาตุคาม5ประการ ที่ได้รับ นะ 1มาตุคามในโลกนี้ยังวัยรุ่นอยู่ คือสมัยก่อนนะพอแต่งงานแล้วก็ต้องไปอยู่ในตระกูลของสามีอ่ะ แต่สมัยนี้มัน พอมันมีแฟนมันไปอยู่ด้วยกัน เพราะลูกสะใภ้กับ ไปอยู่กับแม่สามีอ่ะ ก็จะมีเรื่องก็งองก็แงงกัน มาตุคามในโลกนี้ยัง ก็ไปพอแต่งงานก็ไปอยู่ตระกูลสามีก็ห่างจากหมู่ญาติ นี่เป็นความทุกข์ประการข้อที่หนึ่งในสมัยนั้นนะ สมัยนี้ ไม่แล้วไปอยู่ด้วยกันสองคน เงินไม่พอก็มาขอ ทีนี้ไม่มีคนเลี้ยงลูกก็มาให้แม่เลี้ยง ให้ตายายเลี้ยง แล้วก็ถกตูดไปไหนเลิกกันก็มีใหม่อีก อีกอย่างหนึ่งมาตุคามมีฤดู ทุกข์เพราะการมีฤดู นี่เป็นความทุกข์ของสตรี สามมีครรภ์เห็นไหม พอมีครรภ์เนี่ยโอ้ยต้องพอท้องแล้วก็จะเดินอุ้ยอ้ายโอ้ยจะ ชี้ขี้จะเยี่ยวโอ้ลำบาก แต่เดี๋ยวนี้มันมีส้วมแบบนั่งข้างบนเนาะสมัยก่อนต้องนั่งยองๆเวลาจะนั่นทีก็ต้องมืออันค้ำแม่พูดอย่างกับตัวเองเคยเกิดเป็นผู้หญิงเนาะ อันนั้นคงอาจจะเคยเกิดเป็นผู้หญิงชาตินี้รู้สึกเห็นใจผู้หญิงมากค่ะดูสิไม่งั้นไม่พูดงี้หรอก แม่อุตส่าห์ค้นคว้าหามาให้ นะ ข้อสี่ มาตุคามทุกข์เพราะคลอดบุตร บางคนก็คลอดยากเนาะ อาตมาไปดูหมอเขาตัดไอ้จงอวัยวะเด็กมันต้องออกตรงอวัยวะ เขาเอามีดกรีดเลยนะเธอ เขาเอามีดกรีดโอ้ยอาตมามองแล้วเสียวจังเลยโอ้ยตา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 ย อาตมาถ้าเป็นผู้หญิงก็ไม่เกิดนะผู้ชายถ้ามันคลอดลูกมันตายแล้ว ผู้หญิงมันทนอดทนจริงๆเลยอ่ะ ยังจะอยากแล้วคนเดียวไม่พออีกจะมีอีกอ่ะ โอ้ คลอดบุตรก็ทุกข์ นะ อีกข้อที่ห้าคือ บำเรอบุรุษต้องคอยดูแลเขาอะ สังเกตไหม เวลาไปเที่ยวด้วยกันนะ กลับมา ผัวหมดแรงนอน เมียต้องทำอาหารต่อ เสิร์ฟเสร็จก็ต้องเอาไปล้าง เสื้อผ้าก็ต้องซักให้ เห็นไหม รีดให้ เป็นคนรับใช้เลย นี่ทุกข์ของสตรี ทีนี้ คราวนี้เนี่ยนะ คือผู้หญิงข้อแรกมันมีโทสะเป็นกำลังไง เพราะนั้นถ้าไม่เกิดเป็นผู้หญิงได้ ก็จะเบาไอ้เรื่องนี้ไปเยอะแล้ว เพราะมันมีทุกข์มากอย่างที่ว่า มันก็เลยทำให้หงุดหงิดง่าย ทุกเดือนต้องเจ็บปวด แต่ว่าก็ไม่รู้นะเขาว่ากัน <coughs> ข้อเหตุผลที่สองก็คือวิบากกรรมเก่า นะ วิบากกรรมเก่าพระไตรปิฎกที่26ข้อ402หน้า622วิบากของนางอิสิทาสีเพราะผิดศีลข้อ3เมื่อก่อนดิฉันเกิดเป็นบุตรชายของนายช่างทอง โอ้มีทรัพย์มาก อยู่ในนคร เอกลักกัจฉะ เป็นมัวเมาเพราะความมัวเมา ด้วยความเป็นหนุ่ม นะ คนรวยนี่เนาะ ลูก ร้านขายทองงั้นเถอะก็ได้คบชู้กับภรรยาของผู้อื่นเกิดเป็นผู้ชายนะ ดิฉัน ตายจากภพนั้นแล้ว ระวังนะผู้ชายเจ้าชู้นะ เกิดเป็นผู้หญิงนะชาติต่อไปวิบากกรรมอ่ะ ดิฉันจุติคือตายเคลื่อนแล้วจากชาตินั้นแล้วต้องมาหมกไหมในนรกตลอดกาลนาน ครั้นพ้นจากนรกนั้นแล้วเกิดในท้องแห่ง วานร นะคลอดได้7 วันวานรใหญ่ที่เป็นนายฝูงก็กัดอวัยวะสืบพันธุ์ของดิฉันเสียนี่เป็นเพราะผลกรรมที่ดิฉันได้คบชู้กับภรรยาของคนอื่น ดิฉันทำกาละจุติจากกำเนิดวานรคือตายจากวานรเคลื่อนจากวานรแล้ว ก็ไปเกิดใหม่เกิดในท้องของนางแพะตาบอด ทั้งขาก็ชิงขาชิงนี่คือขาถ่างอ่ะ เดินแล้วขาถ่างใช่ป่ะไม่รู้น่าจะใช่เนาะ ในแคว้นสินธุ อยู่มาได้12 ปีก็ถูกเด็ดตัดเอาไว้สืบพันธุ์เสียอีก นะ ต่อมาก็เป็นโรค ถูกหมู่หนอนฟอนที่อวัยวะสืบพันธุ์ นี่เพราะโทษที่ฉันคบชู้ภรรยาของ ชายอื่น ดิฉันจุติจากกำเนิดแพะ คือตายจากแพะแล้วก็ไปจุติเกิดในท้องของแม่โค นะ พ่อค้าคนหนึ่งเป็นลูกโคมีขนแดงเหมือนสีคลั่ง เมื่อเรื่องได้12 เดือนก็ถูกตอน เกิดเป็นผู้ชายก็จะถูกตัดอวัยวะอีก คิดดูสิเกิดเป็นสัตว์เป็นตัวผู้ก็จะถูกตัดอีก แหมนึกถึงตรงนี้แล้วนึกข่าวสมัยก่อน ผู้ชายเจ้าชู้ผู้หญิงเมีย ตัดจูเลยนะ ตัดไปทิ้งเลยอ่ะ โอ้ไม่รู้ใครอ่านข่าวตรงนี้มั่ง โอ้หมอก็จะต่อไม่เจอหาไม่เห็นแล้วอ่ะว่า มันเหมือนกันนั่นแหละ ชายอาตมาเคยเป็นผู้ชายนะ มันเหมือนกันหมดทุกคนนั่นแหละ มีเมียคนเดียวก็พอ แค่นี้ก็ทุกข์พอแล้ว เธอไปมีคนอื่นนะเดี๋ยวสองคนมันก็จะนั่นกันอีกนะ หาเรื่อง มันก็เหมือนกันแหละ ไม่แตกต่างกันหรอก แต่หน้าตาจะแตกกันสูงดาวเขาดีพูดจาอะไรไปอย่างแต่ในที่สุดแล้ว เมถุนนี่เหมือนกันน่ะ เมื่อล่วงไป12 เดือนก็ถูกตอนดิฉันก็ถูกเขาใช้ จุติ จากแพะคือตายจากแพะมาแล้วก็มาเกิดในท้องแม่โค ของพ่อค้าคนหนึ่งเป็นลูกโคมีขนแดง เหมือนสีข้าง เมื่อล่วงไป12 เดือนก็ถูกตอนอีก ดิฉันถูกเขาใช้ ถูกตอนแล้ว เขาบอกไอ้ตัวผู้นะถ้าตอนซะมันจะมีกำลังเยอะ ถูกตอนแล้วก็ใช้เทียมไถ และเข็นเกวียนต่อมาเป็นโคตาบอด เป็นโคกระจอก เกิดมาก็เปิดใหม่ก็เป็นโค ตาบอด เกิดใหม่ก็เป็นโคกระจอกโคแบบ กิลุกิเหล่อะ5 ขา 6 ขานะพิการนะแล้วก็ตาย เป็นโคขี้โลกนี่ก็เพราะโทษที่ดิฉันคบชู้กับภรรยาคนอื่น ดิฉันจุติจากกำเนิดของโค ต่างๆแล้วก็เกิดในเรือนของนางทาสีในถนน จะเป็นหญิงก็ไม่ใช่จะเป็นชายเป็นตุ๊ด จะเป็นหญิงก็ไม่ใช่จะเป็นชายก็ไม่เชิง ไอ้ตุ๊ดเนี่ยนะหรือว่ากระเทยนี่ก็ห้ามบวชนะ ใครบวชให้แล้วอาบัติ นี่เพราะโทษที่ดิฉันคบชู้กับภรรยาของคนอื่นดิฉันอายุได้30 ปีก็ถึงแก่กรรม แล้วมาเกิดเป็นลูกหญิงตระกูลช่างสารเสื่อ เป็นสกุลขัดสนมีทรัพย์น้อย ถูกแต่เจ้าหนี้รุมทวงอยู่เป็นนิจต่อมาเมื่อหนี้เจริญมากขึ้นพ่อค้าเกวียนคนหนึ่งก็มาริบทรัพย์สมบัติแล้วฉุดเอาดิฉันลงจากเรือนแห่งสกุลภายหลังดิฉันก็อายุ16 ปี บุตรของพ่อค้าเกวียนนั้นชื่อ คิริธาต ได้เห็นดิฉันเป็นสาวกำลังรุ่นมีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ขอเป็นภรรยา แต่นายคิริธาตนั้นมีภรรยาอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนมีศีล ทรงคุณสมบัติมีทั้งยศ สามีก็รักใคร่สามีดี นะ ก็ไปเป็นเมียน้อยเขา ดิฉัน ก็เป็นเมียคนนะดิฉันบังคับนายคิริธาตให้ขับไล่ภรรยาของตนออก สามีทุกคน ดิฉันก็ได้มีสามี ทุกคนใหม่ครับ สามีทุกคนก็ได้หย่าร้างดิฉัน ผู้บำรุงอยู่ได้เหมือนนางทาสี ไปมีใหม่ไปมีคนเกิดมาเป็นคนเป็นผู้หญิงอีกก็สามีก็นอกใจ ไล่ออกจากบ้านอีกหลายชาติ นี่คือผลของการคบชู้ภรรยาของชายอื่น และกรรมบังคับ สามีให้ขับไล่ คนที่เขามีภรรยาแล้วก็ บอกให้ขับไล่ภรรยา ฉันจะได้ของคนเดียว ที่สุดแห่งบาปกรรมนั้นสำเร็จสำหรับดิฉันแล้ว หลังจากสามีคนที่สามซึ่งเป็นขอทานทอดทิ้งแล้วนางอิสิทาสีก็ได้พบภิกษุณี ชื่อชินทัตตา ผู้ทรงไว้ซึ่งวินัยเป็นพระหูโสต มีศีลสมบูรณ์ ในสมัยของพระพุทธเจ้าโคตมะ นางประสบความ นามมีความประสงค์จะบวช และได้ขออนุญาตบิดาจนได้บวช บวชได้7 วันก็บรรลุเป็นอรหันต์รูปหนึ่งในพระศาสนา เนี่ย แม้เป็นเพราะวิบากกรรม แล้วถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าไปมีอีกก็ยิ่งจะใหญ่ยิ่งจะแย่ใหญ่นะเป็นผู้ชายนอกใจ ไปคบชู้กับเขายังตกมาเป็นผู้หญิง โอ้หลายชาติมาก นะวิบากกรรมชาตินี้เกิดเป็นผู้หญิง นะ มาบวชแล้วมาบวช ไปหาสัตบุรุษเขาเนี่ย พระเจ้าตรัสสัตบุรุษไปคบท่านเดี๋ยวท่านบอกเอง ไม่ต้องกลัว สู้สู้ สู้สู้ว่างั้นนะ สู้กับกิเลสตัวเองนั่นแหละ ผู้หญิงนี่เขาว่ามีกามคุณมากกว่าผู้ชาย500 เท่า ที่แรกอาตมาก็ เถียงเลย ผู้หญิงเขามีไม่กี่คนหรอกแต่ไอ้ผู้ชายสิมีเยอะแยะเยอะแยะ ไอ้ผู้ชายเนี่ย มาได้ตอนนี้ไอ้ผู้ชายนี่นะ มันมีแต่ตัวเมียเท่านั้นแหละที่มันมาก เพราะอะไรเพราะมันหาเรื่องไปเกิดเป็นผู้หญิง มันหาเรื่อง พอเรื่องตัวเมียไม่มีนะมันไม่มีอะไรแล้วก็มีอบายมุขอีกที เหล้ายาบุหรี่ นะ ทีนี้ก็ <coughs> สำหรับผู้ชายผู้หญิงแล้วเนี่ย แต่คิดดูรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสครบ500เล่มเกวียน อย่าง100เล่มเกวียนสวยไม่รู้ว่าขี้หมาทาสีอะไรกูก็ซื้อก็เลยก็ทุกก็ติ๊กก็ติ๊ก ไอ้ดอกบงดอกไม้เล่นตั้งแต่กระดาษตัดเป็นรูปผู้หญิงผู้ชายใส่ชุดนู้นชุดนี้ชุดนี้ตั้งแต่เด็ก เอาแต่แต่งตัวทาหน้าผมยาวนั่งอยู่ หน้ากระจกก็นั่งอยู่นั่นน่ะหวีผมอยู่นั่นน่ะ ลูกสาวเพื่อน มาฟ้องให้ฟัง เนี่ยมันเนี้ยลูกผมเนี้ยมันอยู่เรื่องมันนั่งแต่หน้ากระจก โอ้ รักสวยรักงาม หวีนั่นนะผมหวี ให้ผมสวยสวยเก๋ ผู้ชายวืบตัดหมดเรื่อง นะ ตอนนี้มาดูสังโยชน์สูตร สตรีกำหนดหมาย เล่ม23ข้อ51หน้า85ฉบับหาจุฬาเนี่ย คือถ้าเป็นผู้หญิงแล้ว ถ้ามีความรู้สึกเนี่ยเอาฟังดู อาตมาจะย่อๆนะเพราะในพระตงมีหลายหน้า พูดวกไปวนมา อาตมาจะสั้นๆเอา สังโยชน์สูตรเล่ม23ข้อ52หน้า85ถ้าสตรีกำหนดหมายถ้าสตรีมีความประสงค์ของตัวเองอะนะหนึ่ง ความเป็นสตรีของตัวเองชื่นชมอะว่าเราเกิดเป็นสตรีสวยอะไรก็แล้วแต่ ข้อหนึ่งข้อสอง เขาก็จะวางท่ากิริยาเหมือนเป็นแบบสตรี ข้อสาม วางท่วงท่าทางของสตรี การแต่งเนื้อแต่งตัวดีในการแต่งเนื้อแต่งตัวสวยๆ ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะเป็นอย่างนี้ซะอีกด้วยนะ ข้อสี่ ไว้ตัวอย่างสตรี นะ ก็ต้องไว้พองามไม่ใช่ไว้จน ไอเนี่ยเล็บเท้าฉันก็ไม่ดีเห็นหรอก เดี๋ยวนี้เห็นไม่ถึงก้นแล้ว เอาจริงๆเขาไปนั่นน่ะนะ เขานุ่งกางเกงเนี่ยแม่เหมือนว่าเขาเนาะ นุ่งเกงยีน แล้วเอวสั้นๆน่ะ และไอ้ตรงก้นเขาเนี่ยนะเขาไปสักยัน ทำเป็นลูกศรชี้ไป แล้วเวลาเขานั่งอ่ะไอ้นี่ก็ มันก็ตึงใช่ไหมเล่า มันก็ตึงก็โหเกือบถึงก้นน่ะ เธอไปดูที่ร้านขายแล้วกัน จะเป็นหน้ารามหรือบางกะปิเยอะแยะหมดแล้ว ความไว้ตัวของสตรีข้อ5ความพอใจของสตรี หรือข้อ6หมดเวลาอีกแล้ว เอาไว้ต่อคราวหน้าเนาะ ทำไมเกิดเป็นสตรีเธอไม่อยากเป็นสตรีจะทำยังไง น่าสนนะ ของฝากสำหรับสตรี ค้นความหามาให้เธอคิดดูสิหาที่ไหน มีพระที่ไหนก็เทศแบบนี้ก็ไม่สนหรอก มันมีแต่จะเอาแหมพูดไปก็ว่า เอาเงินมาให้ <laughs> อาตมานี่ไม่ต้อง แม่พูดเหมือนกระดกหางก็ มันก็เหมือนกับแม่ เธอดูหมาสิ ใครไปกระดกหางให้มัน อันนาใกล้เคียงกันนะ อันนี้ก็พอสมควรอนุโมทนาสาธุ